สวัสดีครับผมแต้มนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม เล่นเกม Monster Hunter ฮัลโหลได้ยินไหม เรากิน เราเริ่มต้นในการมากิน ปลาย่าง ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปรับภารกิจ
I ask that you go and investigate this wounded hollow.
ชื่อสถานที่ว่า Wounded Hollow
Make certain you are prepared. Very good.
Let's go. Wounded แปลว่าแผลนะ Hollow แปลว่าแบบเหมือนโพรงใช่ไหม
So, this is the Wounded Hollow. Yes, these look like defensive structures.
Defensive structure.
There, a Nerscylla! But hold on a second. Something about it seems...
Look at how it's moving. And what's that it's covered in?
Yes, it matches the symptoms of the frenzy virus. If that's true, we can't ignore it.
Virus? What?
Designating the target as a threat in need of immediate intervention. Hunt authorized.
Unauthorized.
I'm with you!
โอ้ โอ้ มีเพื่อนมาช่วยเรา โอ้ shit. โอ้ shit โอ้ยติดพิษเลย มียาล้างไหมเนี่ยอ๋อช่วยด้วย มารับฉันหน่อย ต้องกินอะไรอ่ะ แอนติโดตเหรอ ใช่ไหม ก็กินยาธรรมดาหน่อย ปึ๊บวันนี้ถ้าเราไม่เห็นเลือดเนี่ย โอ้โห มีท่าอะไรเนี่ย ไม่ได้ คอมโบไม่สำเร็จ หาจังหวะก่อน มามามา หนึ่ง สอง ได้เลเวลหนึ่ง เฟรนซี่ คือเหมือนถ้าเราติดพิษอะมันจะคืนเลือดช้าปะ กินแอนตี้โดสช่วย ไม่หายเหรอ กินอะไรก็ไม่หายเหรอ เป็นสถานะอย่างนี้เหรอ นี่เติมเลือดได้เฉย เฮ้ย มันมาแล้ว คือพวกแรกต้องระวังอะเพิ่มขึ้นนั่นแหละ โอ้ โดนดอกนี้น่าจะเจ็บ เติมน้ำก่อน โอเค เอ้ย โอ้ โดนละ โอ้ย
Leave this to me.
Energy drink โอเค นี่ดู ไม่เข้าเลย เฮ้ย มันโดนอะไรอะ โอ้ย เพื่อนเราโหดจัง จังหวะนี้แหละ โอ้โห
Hang in there! What's our next move?
อืม อุ้ยมีแผลมีแผล โอ้โห เจ็บไป นี่กินอะไรจะหายวะ นี่คุยกับเพื่อนด้วย โอเค ตัวมันโหดจังวะ โว้โว้โว้ ดับเราเริ่มแดงขึ้นโอ้โหแต่ว่า มีอะไรนะน้ำเงินน้ำเงิน กินอันนี้เหรอ โอเค อ๋อ yes
I hope you'll have me along again. Good work.